สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พามาเบิงงัวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิงการ เช็คก่อนนะพี่น้อง ตัวนี้เป็นสัตว์นะครับพี่น้องขึ้นนะครับ ก่อนที่ไป สัมภาษณ์นะครับพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยง แต่เบิ่งการจับสัตว์ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสัตว์นะครับพี่น้องกา นี่เป็นฝูงของคุณหมอเองนะครับ ก็เช็คว่าผสม ได้บ่ได้นะครับเบิ่ง จับเบิ่ง เพราะว่าแต่ละตัวนี่เวลาการเป็นสัตว์นี่บ่ซ้ำกันนะครับ บางตัวที่ไข่ตกช้านะครับ อาการก็บ่คือกัน
เอาไว้เย็น
ตัวนี้
ลูกก็จะแข็ง
มันลูกจะแข็งหน่อยใช่ไหมครับ
ครับ คือก็ยังผสมไม่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นสัตว์น้ำ
อ๋อ ตัวนี้เริ่มเป็นตั้งแต่ตอนไหนครับ
เมื่อวานเย็นครับ
อ๋อเมื่อวานเย็นนะครับ ก็รอช่วงเย็นใช่ไหมครับ
ช่วงเย็นทีช่วงเย็นที
น่าจะชัวร์กว่านะครับพี่น้องตอนเย็น
ตัวปลาตัวปลา
นะครับ วันนี้มีกี่ตัวครับที่
อันนี้ผสมตัวนี้ลูกตัวเดียวแล้วก็ผสมมากับประจวบตัว
อ๋อ ก็หมดแล้วนะครับพี่น้อง
นี่เหลือเย็นเย็น เย็นดูข้างๆกับฝา
ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> คุณหมอแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเตียบคงซี่ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
เตียบครับที่จริงก็เตียบครับ
อ๋อคุณหมอเสียบ
เตียบ
นะครับ
แต่เรียกหมอเรียก ธรรมดา
<laughs>
ไม่เก่ง
เรียก
ไม่เก่งถึงก็เป็นหมอ
ครับเรียกพี่ก็ได้นะครับ
ครับผมครับ
พี่เสียบเลี้ยงมานานยังครับพี่
ประมาณ30 ปีได้มั้ง
30 ปีนะครับ
ที่ว่าเอาจริงเอาจังมานะ
ครับ
เอาเลี้ยงเรื่อยๆแล้วทำงานอื่นมั่งอะไรมั่ง
ครับ
ก็ ทุกอย่างก็อยู่กับเขานะ ที่มีทุกอย่างก็เพราะเขา
ครับ เพราะวัวนะครับ
นะ ครับเพราะวัวครับผมครับ
มีทุกอย่างได้เพราะวัวนะครับพี่น้อง
ครับ
เรื่องรายได้เรื่อง
คือ วัวหลักเป็นหลัก
เป็นหลักเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเลี้ยง วัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ผมมีสายพื้นเมืองโคลาน
ครับ
แล้วก็พวก มีชาวเล่ลูกผสมชาวเล่ลูกผสมบามัน
ครับ
ครับ แค่นั้นไม่อย่างอื่นก็ไม่ ฮินดูก็ไม่เอาแล้ว
ครับ
เจ๊งไปแล้ว
<laughs> โคลานนี่เขาเลี้ยงยังไงครับ เลี้ยงไปยังไงครับ แนวทางไป
ก็เลี้ยงก็เอาไป
เนื้อหรือว่าไป
ถ้ามันใช้ไม่ได้เราก็ไปเนื้อ
ครับ
ถ้าตัวไหนวิ่งเก่งวิ่งเก่งอะไรเงี้ยเราก็ขายแต่พวกที่เขาเล่นวัวลาน
ครับ
เราไปวิ่งตามกันเดี๋ยวเขาตามมา ก็ดีนะผมว่าวัวลานนี่ดี
ครับ
ถ้าว่า ไม่มีโรคระบาดพวกโควิดอะไรพวกนี้นะเขาเปิดให้เล่นตาม
ครับ
ฟอร์มธรรมดาเนี่ยดีมาก ราคาดีครับ
ครับ โอ้ราคาดีใช่ไหมครับ
ทันกับวัวถ้าเลี้ยงตัวตัวเลี้ยงเราดีๆทันกันกับวัวเชื้อ ทันกัน
ครับ
ราคาทันกันครับ พอกัน
แต่การดูแลก็จะง่ายกว่า
ง่ายกว่าครับ นี่เลยนี่ผมที่ว่าเลี้ยงผลกับวัวเชื้อคือว่าวัวลานเนี่ยเป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองที่ว่าเปลี่ยว
ครับ
พอเจอกระทบอะไรนอกจะวิ่งหนี
ครับ
จะวิ่งผาฝูงวิ่งทีผมก็เลี้ยงครับวัวเชื้อวัวเชื้อที่เขาเชื่อง
ครับ
พอเขาเปรียวปุ๊บเขาวิ่งหาวัวเชื้อเขาจะไม่ไปไหนละ
ครับ
วัวเชื้อเขาพาเขาอยู่นี่เขาจะไม่ไป
อ๋อ นี่นะครับพี่น้อง เลี้ยงร่วมกันเลยนะครับ
เลี้ยงรวมกัน แต่ว่าเราแยกพ่อนะพ่อพันธุ์คือเราไว้บ้านเข้ามาเขาเป็นสัตว์เราก็พ่อพันธุ์มาผสมถ้าวัวเชื้อเราก็ผสมเทียม
อ๋อ วัวลานก็จะมีพ่อต่างหาก
มีพ่อครับมีพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์อยู่บ้านไม่ได้มา
มีพ่อนะครับ ก็ถ้าเป็นวัว ลูกผสมเลข
ลูกผสมนี่เราก็จะผสมเทียมเอาครับ
น้ำเชื้ออ๋อ ผสมเองนะครับพี่น้อง นี่นะครับ
เนี่ยแบบนี้ก็20,000กว่าคู่นะคู่20,000เล็ก
อ๋อ ตัวเล็กๆข้างหลังนู่นนะครับวัวลาน
ๆเนี่ยสองตัวนะดำกันนะเนี่ยตัว 20,000กว่าแล้วครับเนี่ย
ครับ
หัวจอ
ก็เขา ดูตามเหล่าตามสายใช่ไหมครับ
ลาวสายพันธุ์ครับว่าวิ่งเป็นไงเล่นสายพันธุ์
ครับ
ว่าวิ่งดีไม่ดีอะไรนะแต่ว่าต้อง
ครับ ถ้าอย่างตัวนี้ล่ะครับเนี่ย
ตัวนี้แม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์ตัวนี้มาจากเพชรบุรี
อ๋อ ครับ
จากวังไคซื้อแม่เข้ามา แล้วเนี่ยมาเพาะเอาสายพันธุ์มันชอบ
เหล่าเขาดีนะครับ ไปชอบตรงไหนครับ
เรา ก็เราดูตามสายพันธุ์เขาครับว่าพันธุ์เขาวิ่งดีไหมอะไรไหม
ครับ นี่นะครับพี่น้อง สูงก็น่าจะประมาณเมตรนิดๆ
ครับเม็ดนี้เม็ดยี่มันครับ
เมตรยี่
เม็ดติดเม็ดยี่
เมตรสิบ เมตรยี่ประมาณนี้นะครับ รุ่นแม่พันธุ์นะครับพี่น้อง แต่ว่าราคาเขาไม่ได้ดูแบบว่าตัวใหญ่ตัวเนี้ยเขาดูวิ่งอะนะครับ
สายเลือดสายเลือดเขาวิ่งดีไหมเราเขาวิ่งดีไหมเรากอเขาดีไหม
ครับ ครับ
เพราะผมซื้อสายพันธุ์มาตัวเล็กๆตัวประมาณนี้
เดี๋ยวเดินดูนะครับพี่น้อง หลายคนอาจจะว่าเป็นงัวไทยกี่ไทยกี่เปาะน้ำบานเฮาไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ผมซื้อมาเท่านี้ผมซื้อมา25,000ตัวเนี้ย
อ๋อ
ปั่นคอเข้ามา
อ๋อนี่นะครับพี่น้อง
นี่เราหน้าป้อมเราตะจีนหน้าป้อม
ครับ
ครับ โน่ก็ตะจีนตัวนั้นหลายหมื่น
ครับตัวดำข้างหลังนะครับ
ครับตัวเนี้ยหลายหมื่นครับนี่หลายตังค์
นี่นะครับพี่น้อง ตัวดำหันหน้ามา
นี่เราตะจีนเนี่ยหน้าตะจีนหน้าป้อม
โอ้หลายตังเลยใช่ไหมครับ
ครับหลายตังค์นี่ครับ
ก็
ลูกเขาวิ่งไม่ผิด
อ๋อคือจ่ายลูกดีนะครับ
ครับลูกเท่าลูกตัวผู้วิ่งดี
วิ่งดีนะครับพี่น้อง มันต่างจากวัวไทยพื้นเมืองไหมครับวัวลานเนี่ยครับ
มันพันธุ์พื้นเมืองก็มีหลายพันธุ์นะพันธุ์วัวลานพันธุ์วัวชน
ครับ
พันธุ์แบบวัวทางเหนือก็อีกอย่างอีสานอีกอย่างมันเป็นแล้วท้องที่ใครท้องที่มัน
อ๋อครับครับ
ใช่ไหมเขาเลี้ยงไว้เพื่ออะไร
ครับ
ถ้าอีสานก็เลี้ยงไว้เพื่อเนื้อเพื่อเลี้ยงง่าย
ครับ ครับ
แบบแถวเพชรบุรีประจวบนี่ก็เลี้ยงไว้เล่นลานแถวใต้ก็ไว้ชนอะไรพวกนี้
ครับ อ๋อครับครับ
ครับผม
นี่เป็นความรู้นะครับพี่น้อง
แล้วแต่เขาจะไปประเภทไหนนะ
ครับ
เดี๋ยวที่ประจวบเพชรบุรีนี่ก็จะวัวลานวัวพื้นเมืองนะเป็นวัวพื้นเมืองวัวเทียมเกวียนวัวไถนาเมื่อก่อน
วัวลานวัววิ่งนะครับ เขามีดูลักษณะดีไม่ดียังไงไหมครับพวกนี้หรือว่าดูวิ่งอย่างเดียว
ก็ วิ่งอย่างเดียวแต่มันก็มีฟันนะ
ครับ
มีฟันที่ก็ห้ามก็มีพวกจังกวน พวกฝีจับอยู่ตรงระหว่างตาจังกวนระหว่างข้อ
อ๋อขวัญวัวนะครับ
ใช่ฟันหัวเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวไปตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มันไม่มีหัวเชือก เชือกไปไหนแล้วเอ่ย
ไม่เป็นไรนะครับคร่าวๆ <laughs> มันจะเปรียวหน่อยนะพี่น้องงัวแลนนะครับ
มีฟันวัวมันเขาเล่นฟันงั้นนะแต่วัวสมัยนี้เขามันไม่มีเทียมเกวียนไม่มีเทียมไทยแล้วนะ
ครับ ครับ
เขาถึงไม่ฟันนี่ก็เรื่องปกติ
ครับก็ถือ
แต่เขาห้ามจังกวนอย่างเนี้ยมากนะ
ก็ดูไว้เป็นความเชื่อนะครับพี่นะครับความเชื่อ
ความเชื่อครับนะความเชื่อความเขาเล่นคนโบราณครับ
ครับ
โบราณ
แสดงว่าเรื่องตลาดการซื้อขายนี่เป็นไงครับวัวลาน
ดีนะเขาเปิดให้วิ่งนะถ้าเขาเปิดให้เล่นผมว่าดีมากเลยครับ
ครับ ครับ
เป็นกีฬาพื้นบ้านของเรา เราไปรวมกันสามัคคีในชุมชนอะไรแบบนี้ดี
ครับ เป็นกีฬาเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะครับพี่นะ
ครับ ท้องถิ่นนั้น คือ พอเขาเลิกจากหนาสมัยก่อนเนี่ยเลิกจากหนาก็ไม่มีทางทำก็เอาวัวมาของตัวนี้ก็นวดข้าวดีตัวนี้ก็นวดข้าวดีก็มาแข่งกันนะตัวไหนดีวิ่งดีทนดีอะไรความเร็วดี
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วก็มาเป็นประยุกต์เป็นวัวลาน
ครับ
มาแข่งกันเป็นวัวลานไหนวิ่งเก่งไหนวิ่งทนเลยนี่ใช่ไหม
ครับ การให้ลูกเขานี่ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ หัวปีท้ายปี
ก็ท้องว่างไม่เกิน2 เดือนครับ
ผสมเลย
ผสมครับผสมเลยครับ
ครับ เขาจะ
ท้องอีก9 เดือน9 เดือน14
ครับ
วันวัว
ครับ
ท้องว่าง10 11 เดือนกว่าปีก็หัวปีท้ายปีครับ
ครับ
ถ้าสมบูรณ์นะ
ครับ
ให้ความสมบูรณ์ครับ
ถ้าออกช่วงมกรานะพี่น้อง ก็จะไปออกอีกทีช่วงธันวา
ครับผมครับ
ประมาณนั้นนะครับ
แน่นอนถ้าสมบูรณ์แบบนี้นะสภาพแบบนี้
ครับ เขามีปัญหาเรื่อง
ก็จะวัวลานจะทนโรคมากนะ
ใช่ไหมครับอ๋อเรื่องโรค
ใช่ครับแต่ที่ไม่ทนคือลำปี <laughs> ไม่ทนแน่
<laughs>
โรคตุ่มนะ
ครับครับลำปี
โรคตุ่มนี่ โรคตุ่มวัวไทยวัวพื้นเมืองไม่ทนครับไม่ทน
ครับ
พอๆกับที่ผมสังเกตพอๆกับบามันแดง
ครับ
ไม่ทนบามันขาวยังทนกว่าบามันแดงนะไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ครับ แล้วเป็นวัว ลูกผสมชาโลเล่นี่เราเน้นสายไหมครับ
ก็
เลือก
มันก็เขาเล่นกันใต้นะนี่เขาเล่นใต้กันเขาเล่นพ่อนั้นพ่อนี้อะไรเนี่ยที่ผมก็ผสมถ้าว่าผมส่วนมากจะ
ครับ
น้ำเชื้อจากกรมครับกรมบริษัท
ครับ
เอามาพัฒนา
ครับ นี่นะพี่น้องผมให้เบิ่งนะครับมี ตัวสวยๆหลายตัวนะครับนี่เป็นรุ่น ลูกๆนะครับ
ครับลูก
ตัวนี้เป็นพ่อกลมไหมครับตัวนี้
นี่กรมบริษัทครับ
โอ้เลือดกลมนะพี่น้อง
ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะครับตัวนี้เพราะผมไม่ต้องไปดูในบัตร
ครับ แต่ว่าเลือดกลมแน่นอนนะพี่น้อง
ถ้ามา
แข้งขา
ดูตรงนี้ถ้าผมสวยๆมีอีก
มีผมเห็นหลายตัวนะพี่น้อง
นี่ได้สาวนี่ผม
นี่นะครับพี่น้อง นี่สาวถ้าอย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้20,000 บาทครับผม
20,000 กว่าบาทนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ผัดตา ตาก็ของกรมบริษัทที่ให้มาแม่ผันนะ
อ๋อ ครับ
ตัวดำเนี่ยเป็นที่ในทางตา
อ๋อ นี่นะครับ
นี่กลมนะครับ
ครับ
นี่แถวเรียสาวนี่กลม
อ๋อลูกกลมหมดเลยนะครับพี่น้อง
ผมให้ลูกดีนะ
ครับ
แต่ว่าบางคนเขาชอบเล่นของห้างอะไรนะ <laughs> นี่กลมนะครับเนี่ย
แบรนด์เนม <laughs> แบรนด์เนมนะพี่น้อง ว่ากลมกับเป็นงัวนอกคือกันนะพี่น้อง
หัวนอกแบบนี้นอกครับ
ครับ มีแบ่งไหมครับช่วงนี้เผื่อมีคนสนใจ
ก็มี มาดูได้แต่ว่า
อ๋อ
ส่วนมากจะไม่ค่อยมีแล้วเอามาถ้าว่าสนใจก็วางยังให้อยู่
มาดูมาคุยกันนะครับพี่น้อง
มา
ราคา ถ้าเป็นสาวๆอย่างนี้นะครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็ประมาณเนี่ยชุดนี้ก็ประมาณสองตัวตัวนี้ก็ประมาณ50,000ตัวละนะ
อ๋อ ตัวละ 50,000
ที่เขามาให้ไว้แล้วเนี่ยคู่เนี้ยเข้ามา ครึ่งวันเอาไปตัวหนึ่งผมก็เอาตัวนี้ตัวหนึ่งผมบอกผมเอาไว้ก่อน
ครับ แต่แข้งขาเขาใหญ่มากเลยนะครับนี่
ครับผมครับ
นี่พี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งใกล้ๆนะครับนี่
นี่มาตัวละ 50,000 ตัวนี้นะ
คู่นี้นะครับ ประมาณตัวละ
ตัวละ50,000ครับเขาฝานิดนะตอนนี้เขาฝาให้ฝานิด
50,000นะ ก็กว่านิดนะครับพี่น้อง มาเบิ่งลักษณะสายพันธุ์อีกก็ถือว่าได้ลูกกลมนะพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้แต่งตัววัวที่ไม่คือว่าไม่ได้แต่งเท่าวัวที่ว่า
ครับ
ฟาร์มเขาจะแต่งตัวเขาจะตอนเข้า
ครับ
เขาจะเอาไส้คุ้มไส้สะพายอะไรแล้วแต่งตัวนี่วัวนี่คือวัวเดินทุ่งมันจะไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เหมือนวัวที่ว่าเราเลี้ยงตามคอก
ครับ ครับ
ให้อาหารให้หญ้าอะไรนี่ไหมเพราะ
ไม่อ้วนนะ
ไม่อ้วนใช่ครับไม่สวยวัวจะไม่สวยต้องเอาไปแต่งตัว
<laughs> ไม่อ้วน แต่ว่า
วัว แม่ ชุดนี้เอาไปขายแสนฟามีแล้วนะ
ครับ
เอาไปแต่งตัวขายเอาจับจากนี่ไป45,000แล้วไปขายแสนฟ้า
ไปเลี้ยงไป
ไปเอาไปใส่คอก
ดู เลี้ยงดีๆครับ
แล้วขายไปแสนฟ้าตรง ชุดนี้ครับ
เคยมีแล้วใช่ไหมครับอ๋อมีแล้ว
มีแล้วครับมีแล้วแล้วเขาตามมาเอา
ครับ
ผมก็ขายไป50,000เท่าไหร่ตัวคู่กันนี้
ครับ อู้แต่ว่าแข้งขาเขาใหญ่นะครับเนี่ย
แข้งขาใหญ่ครับ
ตัวนี้แข้งขาใหญ่
แต่วัวมันวัวเดินทุ่งคือเขาไม่สมบูรณ์ครับ
ครับ แต่ว่าแข็งแรง
เขาแข็งแรงแต่ว่าเรื่องสมบูรณ์ความอ้วนคือเขาจะไม่นั่น
ครับ
เขาเดินมากไงใช้พลังงานมากวัว
ครับ แล้วไม่สนสะพายนี่ดูแลยังไงครับเวลาทำ
ผมว่า
ฉีดวัคซีน
วัวผมนี่ ถ้าว่าเรื่องการปฏิบัติการจับการอะไรเนี่ย ถ้าเราทำได้เองไง
ครับ
มันจะเชื่องกว่าวัวที่ว่าผมไปมีเชือกนะ
ครับ
เห็นไหมวัวตัวกี้ผมล้วงตัวผมไม่ต้องใช้เชือกเลยใช้เชือกติดคออย่างเดียวผมล้วงได้เลยผสมได้เลยถ้าเป็นวัวนั่นก็ต้องมีแสงมีอะไรมันดิ้นนะแต่วัวผมไม่ต้อง
ครับ ครับ ไม่ ครับ ไม่เตะไม่ถีบด้วย
ไม่ วัวคือเราชินกับเขาเราชินกับเขาเขาไว้ใจเราแค่เราไปล้วงตัวเขาเสียความรู้สึกนิดนึงเขาเสียความรู้สึกเขาหน่อย
ครับ ครับ
แต่เขาจะไม่เตะเรื่องวัวที่นี่นะผมจะไม่ใช้เชือกใช้เชือกแค่ติดคอไม่ให้ดิ้นไปไหน
ครับ ครับ
ล้วงเห็นนะน้องเห็นนะ
เห็นนะครับพี่น้อง
คือไม่ใช่เชือกอะไร
เดี๋ยวผมให้เบิ้งนะพี่น้องหัวคลิปนะครับเดี๋ยวเบิ้งหัวคลิปเลยนะครับ แล้วเรื่องการเป็นสัตว์เนี่ยวัวลูกผสมชาโลเล่ประมาณกี่เดือนครับ สาวอะครับ
ต้องปีได้ครับนี่ บางตัวนะบาง2 ปี
บาง
บางตัวถ้าสมบูรณ์นี่ประมาณ15 เดือนเริ่มเป็นแล้วครับ
อ๋ออยู่ที่ความสมบูรณ์ด้วยนะครับพี่น้อง
สายพันธุ์เขาแต่ว่าถ้าเลือกถ้าว่าเป็นสัตว์ในห้างผมก็
สายพันธุ์นะครับ ขายออก
คัดทิ้งครับคัดทิ้ง
นะครับพี่น้อง
เราเสียเวลา
แมนนะครับพี่น้อง
15-16 เดือนไม่เกิน2 ปีครับ
ครับ
ต้องผสมได้เพราะฉะนั้น
ไม่งั้นเสียเวลานะพี่น้อง
วันนี้เรามีท้องประมาณ5 เดือนนี่ก็2 ปีพอ
ท้องแล้วใช่ไหมครับ
ครับท้องมาแล้วครับ
ท้องพ่อกลมเหรอครับหรือว่า
เชือกกลมชุด
เชือกกลมนะครับ
ชุดนี้เชือกกลมที่มาใหม่ที่ว่าเป็นพ่อนอกนะ
ครับ
อันนั้นที่ว่า พ่อเขานี่น่าจะผลิตในไทย
ครับ
เกิดในไทยแต่ว่าชุดที่อยู่ในท้องเนี่ย
ครับ
เอามาจากนอกชุดนี้นะพวก
อ๋อครับ
8 ตัวกับ8 ตัว8 ตัวที่ผมสั่งมาชุดนี้
ครับ สายเลือดเขาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ตัวนี้50ครับ
โอ้ลูกเล่50นะครับพี่น้อง
50นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเกินนิดนึงเพราะแม่เป็นพันตากนี่แม่
อ๋อแม่ตากนะครับ
นี่สายเลือดแม่เป็นพันตากครับ
นี่แม่เขานะครับพี่น้อง วัวพันตากก็จะเป็นวัวลูกผสม
ชาโลเล่กับ
กับ
บามัน
มามัน
ครับผมครับ
นะครับเป็นชาเบนะครับพี่น้อง
ชาเบ ชาเล่บามันตากแต่เขามาพัฒนาพันธุ์ที่จังหวัดตากครับ
ครับ อันนี้ก็นะ ครับ เขาก็จะเรียกวัวพันตากนะครับ ถ้าเป็นกำแพงแสนก็จะเป็นวัว พื้นเมือง
พื้นเมืองสายเต้าจะพื้นเมืองครับ
ครับ วัวแม่เป็นวัวพื้นเมืองไทยนะพี่น้องแล้วก็พอชาโลเล่นะครับ
แล้วชาวเล่ครับ
วัวอันนี้เป็นสายกำแพงแสน
ดี ดีหนึ่งดีสอง
ครับ
มันลึก
เลี้ยงยากไหมครับ
ไม่ยากไม่นะ เหมือนเจ้าวัวพื้นเมืองเหมือนกัน
ครับ
เราไม่ต้องปฏิบัติอะไรเข้ามา
ถ้าเลือดสูงๆนี่เลี้ยงยากไหมครับ
มันจะหอบผมจะไม่เอาครับประมาณเอาประมาณ50ที่ผมอยู่ได้ ถ้าสูงกว่านี้คือบ้านเราอากาศร้อน
อ๋อครับ ครับ
ถ้าหน้าแล้งเดือนมีนาเมษานี่ไม่เอาแล้ว
ครับ
เขาจะ นอนร่มกลางวันที่เวลากินเขาน้อยเราเลี้ยงกลางวันนะ
ครับ
เราไม่ได้เลี้ยงแบบปล่อยเลยเงี้ย
ครับ นี่นะครับพี่น้อง โอ้สวยนะครับนี่
ตัวนี้ก็ตัวนี้อะไรตังตัวนี้อะไรตัง
รุ่น
ตัวที่หน้าขาวนี่นะ
ตัว หน้าขาวนะครับตัวแดงๆหน้าขาว
นี่วัวประมาณ4 เดือน นี่ตัวนี้ก็ไรตังตัวนี้แต่ตัวนี้เลือด ตัวนี้น้องตัวนี้
อ๋อ
นี่น้องตัวนี้ตัวเล็กนี่นะบัง
ตัวเล็ก
ตัวนี้ราคาดี
บังเนี่ยเห็นแต่ท้าย ตัวเมียนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวทำไปลูกไป
เข้าไปได้ไหมผมเข้าไปได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับพี่น้องขออนุญาตลอดไปก่อนนะครับ
นี่ตัวนี้พี่สาว
เดี๋ยวให้เบิ่ง
ตัวนี้น้อง
ตัวนี้น้องนะครับพี่น้อง
ครับนี่น้องนี่พี่สาว
เดี๋ยวตัว ดำตัวแม่นะครับ
ตัวหลังคือแม่ ครับ
ตัวนี้ใหญ่นะครับพี่น้อง
ลูกสาวเขาแต่ตัวนี้ลูกตัวน้องนี่
ลูกสาว ตัวนี้ตัวน้องโอ้สวยนะครับ
ครับ
คือหน่วยการมาดีเลยนะพี่น้อง
ประมาณดู
ก็ถือว่าเลือดสายเลือดประมาณ50 65 75 ก็เลี้ยงได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวจะให้ดู อีก พี่ดูตัวนี้
นี่นะพี่น้อง
ดูตัวนี้ดูตรงแม่พันธุ์ตัวนี้ตรง นี่แม่พันธุ์
อ๋อนี่นะครับพี่น้อง
ตรงตัวนี้ดูตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูลูกช่วงลูกนะ
อันนี้เป็นวัว
นี่แม่พันธุ์
ไทยใหญ่นะครับพี่น้อง
นี่บามัน
อ๋อบอมมัน
เป็นบามันครับนี่ลูกตัวแรก
สมบอมมันนะครับ
นี่ดูลูกแรกนี่
ลูกแรกนะครับ
เอาไป
นะโอ้ตัวใหญ่นะพี่น้อง
ครับแล้วลูกตัวแรกแม่เห็นอยู่มาเดินเข้ามาได้ครับ
ได้นะ เดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับพี่น้อง
เอาบอกเร็ว
นี่นะครับพี่น้อง
นี่ลูกประมาณ4 ปีครับ
โอ้ตัวใหญ่โตกว่าแม่เยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับนี่คือสมเล่ช่วงแรกนะ
ครับ
แม่เป็นบาร์มันนี่เราเล่ไต
ครับ
ครับผม
สูงนะครับสูงอาจจะ150ได้นะครับเนี่ย
ได้ครับแล้วเดี๋ยวนี่ลูกตัวแรกของเขาแม่ตัวนั้นนะ
ครับ
ตัวยืนตัวนั้นเดี๋ยวหน้าตัวที่สองของเขา แต่ตัวที่สามออกมาไม่ค่อยเขียนเลย
ไปเบิ่งลูกอีกตัวหนึ่งนะครับ
นี่ลูกตัวที่สองให้ไปตัว
ลูกตัวที่สองนะครับของแม่องนึงนี่
นั่นตัวแรกนะนี่ตัวที่สองนี่ครับ นี่อยู่คู่แม่
คู่แม่เลยนะครับ
ยืนกับแม่เขานี่ครับลูกตัวที่สอง
นี่ข้างแม่เลยนะพี่น้อง
เล่50วันนี้เล่50ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
เล่50นะครับ อู้หนาใหญ่นะพี่น้อง
ครับ ไม่เอาไม่เอาลูก
นี่นะครับ
นี่เลือดสามช่วงสองถ้ามุดแม่50เราใส่ไปช่วงสองออกจากสภาพเนี้ยไหมมันจะไม่ดีโบปล่อยทุ่ง
แม่ อ๋อ ครับ
นี่เลือดประมาณ60กว่า
60กว่านะครับ
ครับผมครับเห็นไหมมันจะออกมาไม่ดี
ขนหยองๆเลยนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
การกินการอยู่ก็สู้เลือด50ไม่ได้
เขาห่วงเข้าร่มนี่เขาจะออกมาแก่นปล่อยฝูงนะ
อ๋อนะครับ มันจะหอบเยอะ
ถ้าเลี้ยงในพื้นเลี้ยงในร่มทำคอกให้นั่นจะดีกว่าไป
มาดมนะครับพี่น้อง
เลย ตัวนี้แม่50แล้วผมบอกว่านแทะบอกว่านเสียบออกมา
ครับ
คือจะเป็นสภาพนี้แล้วลูกออกมาก็ ลูกหมาก็จะฝ่า50นะ
ตัวไหนตัวนอนนี่หรือเปล่าครับเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวนอนไม่ใช่ครับ ลูกตัวนี้เดี๋ยวเท่ นี่ครับนี่ครับ แบบนี้นะ
ครับ
แม่พื้นเป็นเลข50นะ
นี่นะครับพี่น้อง
ไปเอาไปเอาไปเอาไปตัวนี้ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ตัวในนะครับเนี่ย
เล่50แล้วผมบอกมั่นใจ
นี่ ครับ
แล้วเป็นแม่ตัวนี้
ครับ
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ออกมาคือตัวนี้
ออกมาคลอดออกมานะพี่น้อง
นี่ ตัวนี้ เอาไปเอาไปไม่ยุ่ง
นี่นะครับพี่น้อง
แต่หน้าจะขาวตัวนี้น่าจะมิดเป็นมิกกี้สามลาย
ครับ
กลม
แต่ว่ากล้ามเนื้อมาดีเลยนะพี่น้องหนาดีเลยนะครับ
ดีครับ
ถ้าอย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับถ้าซื้อขายกัน
2-3 หมื่นได้ตัวนี้นะ
ตอนนี้น่าจะ
ใช่ครับ30,000ได้
30,000ได้นะครับพี่น้อง
ราคาที่ว่าไปง่ายๆนะไปง่ายคือไปง่ายๆกันเลย
ครับ นี่นะครับพี่น้อง สวยนะครับไปแล้ว
นี่ตัวนี้ก็ดีตัวนี้
โอ้คู่นี้งามเลยนะครับพี่น้องนี่
ไม่เอา พวกนี้ก็ดี
คู่นี้ นะครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นไอนั่นก็ดีแต่สีไม่ดีสีคือ คือตัวนี้แม่เป็นเล่50หน้าด่าง
ครับ
หน้าด่างตัวนั้นแดงหน้าด่างนะ
ครับแดงหน้าด่างเลยนะครับ
แม่มันเล่50ดูลูกเดี๋ยวดูลูกบะมาก
ลูกตัวหน้าลายหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อยู่มุมนู้นครับ
บะมากบะมาก เฮ้ย
มุม
เฮ้ย
นู้นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพายางไปเบิ่งดู
นี่
อ๋อลูกอยู่นี่
แดงไม่เอาแดง
คู่กันเลยนะ
ออกไปไปไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ให้ดูตรงนี้นะเฮ้ยไปหน้าไป ถ่ายรูปเฮ้ยตีตีเลยห่วง
นี่นะครับ
เนี่ยลูกบะมาก
โอ้ลูกนะตัวเมียด้วยนะครับเนี่ย
ตัวเมียครับตัวเมีย ตัวนี้พวกมา เที่ยวอะไรคนประมาณ 4 เดือน
<laughs> ราคาน่าจะ ดีนะครับตัวนี้
แต่ว่าสี่คือหน้าเขาจะแม่เขาเป็นหน้า
ครับ
แม่เขาเป็นเล่น่าจะ7/9ตัวนั้นนะหน้าเขาดังๆ
ครับ แต่ว่าถ้าสายชาโลเล่สายบีฟพวกสีพวกหน้านี่ไม่ค่อยจะมีเขาไม่ค่อยจะเป็นตำหนิกันนะครับ
ไม่กี่ไม่ตรงนี้เขาเอากล้ามเนื้อเอาอะไร
ครับ ใช่ครับกล้ามเนื้อดูหุ่นตัวแต่ข้อขาใหญ่มากนะครับเนี่ย
นี่ นี่แม่เล่50แล้วผมเอาบะมั่นใจ
ครับ
ออกมาแบบนี้ แล้วเนี่ยลูก
ครับ
ผมจะสับพันนี้ลูกจะดี
โอ้ก็จะมาให้เลือดสูงเกิน 70-80เลย
ไม่ผมไม่เอาครับเลี้ยงผมเลี้ยงยากผม
เอา 50กว่า60
คือผมผสมที่ว่า 60 กว่าที่ตัวให้ดูตัวเห็นไหม
ครับครับ
เฮ้ยไม่เอาออกไปเลยยุ่ง เขาจะห่วงพุงอย่างนี้ห่วงพุงมากหัวไถที่ห่วงพุง
อ๋อ ครับ สวยนะครับพี่น้อง
ไป นี่บะมันแดงของผมที่แม่นี่ ตัวนี้เป็นลำปีแย่เป็นลำปีครับแย่อยู่
ตัวผู้เนี่ยนะครับ อ๋อ
แต่หายแล้ว
กำลังดีขึ้นแล้วนะครับพี่น้องหายแล้ว
ครับ นี่แม่ก็ขม ลูกก็ขม แต่ส่วนมากผมจะเอาไปไว้ที่อื่นหมดเรื่อง
ครับ
ตัวที่ว่าเลี้ยงง่ายๆ
ครับ
ตัวที่ว่าสนๆอะไรผมก็จับไปให้เขาไปผูกเชือกเลี้ยงครับ
ครับ
ตัวที่ไม่สนเราก็ปล่อยไป
พี่เสียบฝากช่องทางการติดต่อนะครับเผื่อใครสนใจเข้ามาดู
เข้ามาดูเข้ามาดู
ครับเข้ามาเที่ยวชมหรืออยากได้ความรู้
<laughs>
นะครับ
อ๋อความรู้ผมไม่มีแต่ว่าถ้าสงสัยอะไรถามได้แต่ว่าให้ผมพูดผมบรรยายผมไม่เก่งบอกตรงผมไม่พูดไม่เก่ง
ครับ อ๋อครับ ขอ
ถ้าสงสัยอะไรอยากรู้อะไรถามผมบอกได้แทบหมดละ
ครับ
ถ้าผมไม่ได้ผมก็จะหาความรู้ให้ได้ละ
ครับ ขอ
พอเมลูกเก่ง
เบอร์ไว้หน่อยครับผม
ครับ ผม08084ครับ
ครับ
5459685ครับผม
ก็ ติดต่อได้นะพี่น้อง
ครับผม
เพื่ออยาก
เที่ยวมาชมได้ถ้าผ่านไปจวบมาแวะเที่ยวแวะกินข้าวด้วยกัน
มา ครับ ป่ะนะครับมื้อนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับพี่น้องสวยแล้วนะครับที่ได้ปล่อยงัวนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
นี่นะพี่น้อง ไกลบันไดก็มาครับที่อยู่แถวนี้ที่ไหนนะครับ
ตรงนี้วัวอยู่บ่อนอกครับ
บ่อนอก
ตำบลบ่อนอกอำเภอเมืองประจวบ
ตำบลบ่อนอกอำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
ไปนะครับลากันไปก่อนนะพี่น้องสวัสดีครับ
บ้านอยู่ประจวบบ้านอยู่ประจวบอำเภอเมืองเลย
ครับ ครับผม
ครับผมครับ